สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาซุปบักมี่เนาะค่ะเนาะ ตื่นแต่เช้ามาก็มาเฮ็ดกับข้าวค่ะ นี่ค่ะ เฮาแกะเนื้อปลาทูไว้แล้วล่ะค่ะ เตรียมไว้แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาบักมี่ที่เฮาต้มไว้ก่อนนะคะเนาะ ต้มให้มันเปื่อยๆ ซุปจะได้เข้าเครื่องเนาะค่ะ อันนี้จ้า นี่จ้า เอาตักมาแล้ว เอาก็มาแกะไส้มันบ่ต้องเอาเด้อค่ะ เอาแต่เนื้อมัน ผิวมันนอกๆ นะคะเนาะ ไส้มันบ่ต้องเอา มันแข็ง ซุปบ่แซ่บจ้ะ มันสิออกฝาดๆ แล้วก็แกะรอบข้างนอกมันออกเนาะค่ะเนาะ บักมี่ที่เฮาต้มไว้แล้ว เฮาก็ต้องมาแกะ <coughs> จ้ะ แกะใส่ เอามีดปาดใส่ค่ะ มีดปาดใส่มันจะง่าย ไส้มันบ่ต้องเอาเนาะค่ะเนาะ แกะไว้แล้ว เดี๋ยวหม้อ กระทะค้างไว้นะคะ พอดีสิทอดหมูนำจ้า เอาหมูไปใส่กระทะก่อนค่ะ ใส่ไปแล้วก็ถิ่มไว้นะคะ ใส่เตาถ่านนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มาซุปบักมี่ต่อนะคะเนาะ โขลกๆ ตำให้มันละเอียด ตำให้จนละเอียดพุ้นล่ะค่ะ แล้วก็เอาปลาทูลงเนาะค่ะเนาะ เสียดายเนาะค่ะ ตำให้มันเข้ากัน บักมี่กับปลาทูตำให้มันเข้ากันค่ะ ของแซ่บก็ต้องเฮ็ดใจเย็นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมูก่อนเด้อค่ะ ย้านมันไหม้ก่อน ทอดหมูไว้ รออีกแป๊บหนึ่งจะได้ใส่จานแล้วล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้คือเม็ดงา เราเอาไปคั่วให้มันหอมให้มันเหลืองนะคะเนาะ เอามาใส่กับซุปบักมี่มันจะหอม แซ่บเลยล่ะค่ะ นี่จ้ะ เราก็เอาลงใส่หมดเลยเนาะค่ะ เอาใส่มันหมดเลย แล้วก็ใส่ชูรส ผงนัวนะจ๊ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย เจี๊ยบสาวบ้านนามักหลายๆ เลยจ้ะ ใส่หลายๆ แฮ่งแซ่บ แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่จักหน่อย ให้มันหอม เพิ่มหอมไปอีกเนาะค่ะ ไปเอาพริกก่อนเด้อค่ะ พริกผง ลืมเอาพริกมาตั้งไว้เนาะค่ะเนาะ หาหมากพริกก่อน ทั้งกับหมู ทอดหมูไว้ก็ย้านมันไหม้เนาะจ้าเนาะ จ้ะ ใส่หมากพริกผงลงไปจ้ะ พริกขั่วหอมเนาะค่ะเนาะ เราบ่ต้องใส่พริกดิบ มันบ่หอม เราใส่พริกขั่ว ใส่น้ำปลาร้าหรือปลาแดกเนาะค่ะเนาะ เพิ่มความนัวเข้าไปอีก หอมๆ ขาดบ่ได้เลยค่ะ ขาดปลาแดกบ่ได้นะจ๊ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็อากาศเย็นจ้า ใส่ปลาแดกขวดไปแล้วก็เอาต้มน้ำปลาแดกต่างหาก เอาใส่นำกัน เนื้อมันจะได้บ่แข็ง โขลกเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักชีผักหอมลงไปค่ะ ตบท้าย ซิมเนาะค่ะ ซิม โอ้ แซ่บ น้ำหยอดลงไปอีกค่ะ หรือว่ามันจะแข็ง ให้มันเป็นเหลวๆ จักหน่อย ซิมใหม่ค่ะ โอ้ แซ่บ อร่อย อร่อยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ซิมจั่งใดก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดเอง จ้า เบิ่งไปเบิ่งหมู ทอดหมูไว้ บ่แม่นไหม้แล้วบ่จ้า เบิ่งหมูก่อนนะคะ ทอดหมูถิ่มไว้ หมูไหม้แล้วค่ะพี่น้อง คาแต่ซุปบักมี่ ค่ะ ตักใส่ถ้วยไว้เนาะค่ะเนาะ น่ากินบ่คะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะเฮ็ดแล้วๆมากินกับเจี๊ยบสาวบ้านนาเด้อค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมูก่อนค่ะ ทอดหมูไว้ ครัวเพิ่นก็เฮ็ดทันได้แล้วดอกค่ะ โล่งโจ้งเลย นี่ล่ะค่ะ ทอดหมูแล้วแล้วค่ะ พี่น้องไหม้จักหน่อยค่ะ ก็กินได้อยู่จ้านี่ล่ะค่ะ มากินกับเจี๊ยบสาวบ้านนาเด้อค่ะซุปบักมี่กับทอดหมู ก็โดนกว่านี้คือสิไหม้เนาะค่ะหมู ค่ะโปรดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา กดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ ขอบคุณที่มารับชม อย่าลืมนะคะเจี๊ยบสาวบ้านนา เป็นกำลังแรงใจให้เจี๊ยบสาวบ้านนาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ